เอาละครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เปิดไข่ Happy Egg ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ค่อนข้าง เกลือนะครับ ค่อนข้างเกลือพอสมควร <laughs> จะเรียกว่าเกลือไหมเกลือนะครับ ผมเลยอยากจะแบบ ลองเปิดไข่ ดาบยกนะครับ สัก10ใบแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาเปิดไข่ดาบยกสัก10ใบนะครับ ก็ไม่ขออะไรมากขอของแรก็ได้นะครับ นะของแร ถ้าของเกลือเลยก็นั่นแหละ อ่ะไม่เป็นไรนะครับไป ยูนิตมา ใบจี ใบจี ก็ยังดีอยู่นะครับโอ้อันนี้เริ่มไม่ดีละ โอ้ ใบจีรัวๆเลย ยูนิค แดสักอันได้ปะอุ้ยจีอีกแล้ว โอ้โห artifact unique นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใคร ดาบยกผมไม่ได้อันนี้เลยนะ ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะ ของ แร่สักอันแบบ10ฟอง เนี่ยได้เอ้ยจะได้ของจูมาเลยเหรอ โอ้โหได้แค่เนี้ย ดูเท่าไหร่อ่ะ นะครับแล้วก็ได้ใบจีมา ลองไปดูราคากันดีไหม นะ เปิดส่องก่อน รู้ราคาเหมือนกันนะครับ ส่องอันท้ายละ เปิดไป ไข่หนึ่งก็ เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยว นะผมจะดูทางด้านของ เปปอนนะครับ เปปอน โอเซตอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยยิม ถ้าผมถามแล้วถามผมนะว่า ระหว่างซื้อกับเปิดอันไหนคุ้มกว่านะต้องตอบอย่างมั่นใจเลยครับว่า ซื้อนะครับ <laughs> ซื้อคุ้มกว่าดูดิ นะครับ โอเคก็ประมาณ 900,000 มั้งถ้าอยากแบบรีบออกอะนะ น่าจะประมาณ 900,000 อันนี้ก็ประมาณล้านใช่ไหมแล้วก็ GE นะครับ ได้มาเยอะเลยเดี๋ยว ใบ G ผมได้มาเยอะเลยนะ เดี๋ยวใบ G ไปเลย ใบ G อ๋ออยู่นี่นะครับ G จุด E โอ้โหอยู่ที่ประมาณ 200,000 โอเคนะครับไม่ว่าจะเปิดอะไรเปิด ที่ไหนผมก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ ขนาดอันที่เปิดก่อนหน้านี้ขายไม่ออกเลยนะ ผมตั้ง 4M ไว้แล้วกันนะครับ ราคาโละนะครับ นี่ก็ 900,000 นะครับ อันนี้ก็ 200,000 ไปที่ไป นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้ได้นะครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม